สวัสดีครับ เราอยู่ในช่อง Kin G แล้วอยู่ในเกม FC Mobile นะครับ วันนี้เราก็จะมารีวิวนักเตะ Marek Hamšík ร่าง Hero Footyverse ผมเล่นเป็นเม็ดส้มเลเวล 30 ไปดูแต้มสกิลที่ผมอัพกันครับ แต้มสกิลที่ผมอัพกลางตัวรุก 2 point Half Winger 2 point แล้วก็การเปิดบอล 1 point นะครับ แนะนำแต้มสกิลนะครับ อันดับแรกผมให้การยิงนะครับ รองลงมาก็คือการเปิดบอลนะครับ รองลงมาอีกก็คือการเลี้ยงบอลนะครับ พลังงาน 5 ดาว ท่าสกิล 4 ดาว ตำแหน่งที่เล่นได้ CAM CM ฝีเท้า 160 การยิง 155 การส่งบอล 187 การเลี้ยงบอล 181 การตั้งรับ 113 สภาพร่างกาย 133 ไปดูคุณสมบัติกันครับ คุณสมบัติส่งลูกไกล ยิงประตูจากที่ไกล และเพลย์เมคเกอร์ work rate อัตราการบุกสูง อัตราการตั้งรับปานกลาง ส่วนสูง 183 เซน น้ำหนัก 73 กิโล เท้าที่ถนัด ซ้าย 5 ขวา 5 สัญชาติสโลวาเกีย ไปดูราคากันครับ ถ้า Hamšík ร่าง Hero Footyverse เม็ดแดงก็อยู่ที่ 2,550 ล้านครับ เม็ดส้มก็อยู่ที่ 2,780 ล้านครับ แล้วไปดูไฮไลท์ที่ผมตัดไว้กันครับ นี่คือความรู้สึกหลังเล่น Marek Hamšík ร่าง Hero Footyverse ความเร็วผมให้ 8 ครับ ความเร็วก็ถือว่าเป็นตัวที่วิ่งได้ค่อนข้างดีเลยนะครับ ทั้งสปีดต้นและสปีดปลายเลยนะครับ ตัวนี้ก็วิ่งได้ค่อนข้างดีเลยนะครับ การยิงผมให้ 10 เต็ม 10 ครับ การยิงก็ถือว่าเป็นตัวที่ยิงได้ดีมากๆเลยนะครับ ยิงลูกยิงไกลนี่ทีเด็ดเลยนะ ตัวนี้ยิงไกลได้โคตรดีเลยนะครับ ลูกยิงปั่นโค้งก็ดีมากๆครับ แล้วก็ลูกยิงวอลเล่หรือลูกยิงจังหวะเดียวก็ทำได้ดีเหมือนกันนะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวที่ยิงได้ค่อนข้างคมเลยนะครับ การส่งบอลผมให้ 10 เต็ม 10 ครับ การส่งบอลก็ถือว่าเป็นตัวที่ส่งบอลได้ดีมากๆเลยนะครับ ทั้งส่งบอลสั้นและส่งบอลยาวนะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวที่ส่งบอลได้ดีมากๆเลยนะครับ การเปิดบอลผมให้ 9 ครับ การเปิดบอลก็ถือว่าเป็นตัวที่เปิดบอลได้ค่อนข้างดีเลยนะครับ เป็นตัวที่เปิดได้ค่อนข้างดีเลยนะครับ นี่คือความรู้สึกหลังเล่น Marek Hamšík ร่าง Hero Footyverse นี่คือความคิดเห็นส่วนตัวของผมในการเล่น Marek Hamšík ร่าง Hero Footyverse โหมด Head to Head หรือโหมด Manager ผมว่าตัวนี้จะเด่นที่ Head to Head ซะมากกว่านะครับ โหมด Manager ก็เล่นได้ดีนะครับ แต่จะเด่นที่ Head to Head ซะมากกว่านะครับตัวนี้ ราคาก็ถือว่าค่อนข้างแรงอยู่นะครับ เม็ดแดงก็อยู่ที่ 2,500 กว่าล้านนะครับ เม็ดส้มก็อยู่ที่ 2,700 กว่าล้านนะ ราคาค่อนข้างแรงนิดนึงนะ ก็ถ้าจะถามจุดเด่นของตัวนี้ ผมว่าการส่งบอลแล้วก็การยิงนะครับ ที่มันเด่นมากๆก็มี 2 อย่างนี่แหละ ส่งบอลนี่ดีมากๆ ทั้งส่งบอลสั้นและส่งบอลยาว คือตัวนี้ส่งบอลได้ดีมากๆ ค่อนข้างแม่นเลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็ยิงได้ดีมากๆเลยครับ ลูกยิง power shot หรือลูกยิงไกลนี่ทีเด็ดของตัวนี้เลยนะ ตัวนี้ยิงไกลได้โคตรดีเลยนะครับ ก็ 2 อย่างนี้นี่แหละที่มันเด่นมากๆเลยนะครับ จุดเสียผมให้ไม่มีแล้วกันนะ มันไม่มีจุดเสียเลยนะที่ผมเล่นมา ก็ ความพลิ้วความคล่องแคล่วก็พอมีนะครับไม่ถือว่ากับพลิ้วมากนะแต่ก็ไม่ได้อืดอาดมากนะก็ถือว่าอยู่กลางๆนะความคล่องแคล่วความพลิ้ว ไม่ได้อืดอาดแล้วก็ไม่ได้พลิ้วจนเกินไปนะครับการเลี้ยงก็ถือว่าเลี้ยงได้ค่อนข้างดีเลยนะครับ การควบคุมบอลก็ถือว่าทำได้ ดีเลย ก็ถือว่าดี การตัวนี้ก็เล่นเกมรับได้ค่อนข้างดีระดับหนึ่งเลยนะครับ ถึงจะเป็นตัวกลางรุกแต่ เล่นเกมรับได้ดีใช้ได้เลยนะครับ มันเล่นได้ทั้ง2ตำแหน่งนะ CAM และ CM นะครับ เกมรับก็พอเล่นได้บ้างช่วยเกมรับได้บ้างนะครับแต่ตัวนี้ก็ เล่นเกมรุกซะส่วนใหญ่นะตัวนี้ ก็จุดเด่นก็พูดไปแล้วเนาะเป็นตัวที่ส่งบอลสั้นยาวได้ดีมากๆค่อนข้างแม่นเลย แล้วก็การยิงที่คมมากๆครับ ลูกยิงไกลลูกยิง power shot นี่คือทีเด็ดของตัวนี้เลยนะครับ การบุกการเปิดก็ทำได้ ดีเลยก็ถือว่าทำได้ดีเลยนะครับ ก็เป็นตัวที่สร้างสรรค์เกมได้นะ ปั้นเพื่อนได้หรือสอดเข้าไปยิงเองก็ได้นะตัวนี้ก็สอดยิงค่อนข้างบ่อยนะใน head to head นะครับในโหมด Manager ก็ เล่นได้ดีนะไม่ถึงกับแย่ แต่ก็ตัวนี้ก็จะเด่นที่ head to head ซะมากกว่านะ ก็สำหรับผม ว่ามันเป็นกลางรุกที่ ดีเลยอ่ะ ผมว่าดีเลยนะถึงความเร็วจะไม่ได้ปี๊ดมากนะ แต่ก็ไม่ได้ช้ามากจนเกินไปครับผมให้อยู่กลางๆแล้วกันนะครับในความเร็วเนี่ยเป็นตัวที่วิ่งได้ค่อนข้างโอเคนะไม่ได้เร็วแล้วก็ไม่ได้ช้าจนเกินไปนะครับการลงการเลี้ยงก็ถือว่าทำได้ ดีเลยการควบคุมบอลก็ถือว่าทำได้ดีเหมือนกันนะครับความคงความพลิ้วผมให้กลางๆนะครับ ไม่ได้พลิ้วจนเกินไปหรืออึดอาดช้าจนเกินไปนะครับความคล่องครับ พลิ้วผมว่าอยู่กลางๆนะ ไม่ได้ช้า ไม่ได้อึดอัดแล้วก็ไม่ได้เร็วจนเกินไปนะครับ การเล่นเกมรับตัวนี้ เล่นเกมรับได้ดีเกินคาดผมนะเป็นตัวที่ ช่วยเกมรับได้ดีนะถ้าขยับมาเป็น CM มันก็ช่วยเล่นเกมรับได้อยู่นะครับไม่ถึงกับ เล่นเกมรับได้ดีมากแต่ก็พอช่วยเกมรับได้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวที่สร้างสรรค์เกมได้หรือสอดเข้าไปยิงได้นะครับตัวนี้ก็สอดยิงค่อนข้างเก่งเลยนะครับ เป็นตัวที่สอดเข้าไปยิงในเขตโทษ ได้ค่อนข้างดีเลยนะครับ หรือไปส่องยิงไกลผมว่าตัวนี้ ยิงไกลค่อนข้างเข้าบ่อยนะ เพราะมันมี skill ด้วยนะเป็น เป็นลูกยิงไกลนะเป็นสกิลที่ดีนะตัวนี้ก็ ยิงไกลได้ค่อนข้างเห็นผลมากนะใน power shot คือ ยิงไป3อาจจะเข้าไป2หรือ3ก็ได้นะเป็นตัวที่ยิงไกลได้ ดีมากๆเลยตัวนี้ก็ จุดดีก็ พูดไปแล้วนะ2อย่างที่เด่นมากๆนะจุดเสียผมให้ไม่มีนะตัวนี้ก็เล่นได้ทั้ง2เท้านะครับ โดยรวมแล้ว ตัวนี้เล่นได้ดีมากๆเลยนะครับเป็นตัวที่สำหรับผมก็มันก็เป็นเมตาอยู่ปัจจุบันอยู่นะ เล่นได้ดีมากๆเลยนะครับ ราคาอาจจะแรงนิดนึงนะ แต่ถ้าซื้อแล้วผมว่าคุ้มมากๆเลยนะครับ ก็เป็นตัวที่เก่งมากๆเลยนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้กับช่อง Kin G ด้วยนะครับจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องผมนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ